สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับถล่มหมากมืออ่อนออนไลน์ วันนี้เป็นยังไงครับ หนุ่มนักขายนะครับขอท้าประลองกับ ออนไลน์ขั้นเทพนะครับ ที่ใช้นามว่าเราและนาย เรตติ้ง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ ครับมากระดานที่หนึ่งเลยนะครับ หนุ่มนักขายจะมีฝีไม้ลายมืออย่างไรนะครับแฟนคลับมหาเก้า ส่วนมากก็เก่งๆนะนะครับมาเวทีนี้ฝีมืออ่อนๆนะไม่ได้ออกรายการครับ บันทึกได้อยู่แต่ว่าถ้าฝีมืออ่อนนั้น ก็ยังไม่ให้ออกสู่ท้องตลาดนะครับต้องให้มีฝีมือพอสมควรนะครับ มาชมกระดานนี้กระดานที่หนึ่งนี้เป็นอย่างไรนะครับ หนุ่มนักขายท่านนี้จะ ฝีมือเป็นอย่างไรนะครับ จะพอฟัดฟอเวียงกับออนไลน์ขั้นเทพได้ไหม นี่ครับมา โอ้โหคิดนานเหมือนกันนะครับ คิดไม่นานไม่ได้นะครับเดี๋ยวพลาดท่าง่ายๆ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมครับ มาชมหมากฮอสออนไลน์ขั้นเทพปะทะกับแฟนคลับมหาเก้านะครับ มา วันนี้หนุ่มนักขาย เจ้าของกิจการร้าน ขายธูปนะครับ ผู้ผลิตธูปหอมขายนะครับ วันนี้แวะมา โอ้โหนะครับ แลกกิน กินคืนกันนะคนละสองแล้วครับ คราวนี้ก็ทะลุทะลวงแล้วล่ะ ใครจะเป็นยังไงก็ต่างคนก็จะได้เข้าฮอตครับ มาแล้วครับ หนุ่มนักขายก็จะเข้าฮอตเหมือนกัน ออนไลน์ขั้นเทพก็เข้าฮอต กิน ต่างคนต่างกินคนละตัวไปแล้วนะครับ กินไปคนละตัวเลยนะ หมากสูสีกันมากนะครับ ฮอตลบ อืม ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมครับ หนุ่มนักขายก็ฝีมือไม่ใช่ธรรมดานะครับ ที่จะ ได้กินง่ายๆจบง่ายๆไม่มีทางนะครับ ฝีมือต้องพอใช้ได้จริงๆจึง ให้ออกสู่ท้องตลาดนะครับ อืมนะครับเป็นการ เป็นฐานให้เขายิงกินนะครับอ่ะไม่เป็นไรหมากเท่ากัน ต่างคนก็จะเข้าฮอตนะครับ กระดานนี้สูสีกันแล้วครับก็คงจะทำอะไรกันไม่ได้นะครับ นะเรียบร้อยแล้วนะครับ แลกกินก็เหลือ ฝ่ายละสองตัว เตรียมการที่จะเล่นในกระดานต่อไปแล้วนะครับ นะเป็นไงออกมา จะเอาตัวรอดไหมหมากนะครับ โอ้ยเรียบร้อยแล้วครับเสมอกันครับ มาสู่กระดานที่สอง โอ้โห กระดานที่หนึ่งทำเล่นไปนะครับ แลกไปแลกมาหมด ก็เลยทำอะไรกันไม่ได้นะครับสุดท้ายก็ต้องเสมอกันนะครับแต่ว่ากระดานนี้ดูนะครับ กระดานนี้ หนุ่มนักขายน่าจะ ได้สร้างผลงานแล้วนะครับ อืม แหลกแล้วครับ โอ้มาให้กินสองอ้าวไป กินสองคืนเหมือนกันนะครับ อืมแบบนี้ก็ นะครับ โอ้มาอย่างนี้ก็ ให้กินเลยครับ อืม ครับ หลบไปนะครับ อืม คราวนี้ ระเนระนาดนะครับสำหรับออนไลน์ มาอย่างนี้จะไปยังไงนะครับ โดนกิน แน่ๆเลยนะครับ หลบมาอย่างนี้แล้วครับ เข้ากินครับ อืมเลือกกินได้ตามอัธยาศัยแล้วนะครับ ครับ นี่ ค่าแลกกินสองอืม เรียบร้อยแล้วครับออนไลน์ขั้นเทพเป็นฝ่ายแพ้แล้วครับในกระดานที่สองนี้นะครับ หนุ่มนักขายขึ้นนำแน่นอนนะครับมาถึงเวลานี้ เรียบร้อยแล้วครับ หนุ่มนักขายขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ กระดานที่สามนะครับ มากระดานนี้ก็คงจะเข้มข้นขึ้นนะครับ หนุ่มนักขายจับทางหมากฮอสขั้นเทพได้แล้ว อืมเนี่ย กินสาม กินสามไหม โอ้ไม่กินนะครับอ้าวมองข้ามไป ออนไลน์ขั้นเทพทำอะไรไหม อีกทีท้าทายอยู่นะ อ้าวไม่ทำอะไรอยู่จัดการกินสามเลยครับแม่แรกกิน กินครับกินมา น่ากินมาแล้วอัน สอง สามเลยนะครับกินนะครับ อ้าวกินอีกนะครับหมดระเนระนาดเลยสำหรับกระดานนี้ ออนไลน์ขั้นเทพนะครับ ขึ้นนำ สองศูนย์ครับ หนึ่งนักขายขึ้นนำสองศูนย์กระดานที่สี่ ไปเลยนะครับ โอ้ นะครับก็ ออนไลน์วางโปรแกรมเบาเกินไปสำหรับ โปรแกรมนี้นะครับออนไลน์ เรียกง่ายคืออ่อนนั่นเองนะครับ วางเกมอ่อน ทำให้หนุ่มนักขายเล่นได้สบายนะครับ เนี่ยกระดานนี้ยังจะได้ได้อีกนะเนี่ย ลบมานะครับคิดยาว คิดยาวไปลบมาแล้วแลกครับ แลกไว้ สกัดไว้ไม่ให้ คืบคลานมานะครับ ขยับเข้าไปอีกนะครับ อืม แทรกกิน หนุ่มนักขายกินแต่พืชแล้วครับช่วงนี้ ดูสิครับมาให้กิน กินสองฟรีครับ ตรงอ่า เข้ากินครับฮอตโอ้โห เรียบร้อยเลยนะครับ เรียบร้อยนะฮะกินสาม วางเกมอ่อนเกินไปครับทำให้หนุ่มนักขายชนะอย่างหวานเจี๊ยบ สามศูนย์ ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ